สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์ตามคำเรียกร้อง คนขอให้อาจารย์เนี่ยทำคลิป พระสมเด็จ หลวงปู่ดู่นะครับ จริงๆแล้วอาจารย์โพสต์ไปแล้วแหละ แต่ หลายคนเนี่ยคืออยากฟังก่อน อยากก่อนฟังตัดสินใจ อาจารย์มีแค่นี้นะ อาจารย์ไม่ได้มีเยอะนะครับ อาจารย์ไม่ได้มีเยอะนะครับ คือมีมีอาจารย์ชอบพระปีหนึ่งเก้ามาก อาจารย์ก็เก็บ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 มานะครับ มีพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่นะครับ มีอยู่องค์หนึ่งน่าน่าเป็นพิมพ์กลางมั้ง มีเส้นผมของท่านน่ะแมะไว้เลย ติดติดกับเอ่อติดกับเอ่อ ชนโลงไว้นะครับ คือติดไว้มาตั้งแต่โบราณปีหนึ่งเก้าเลยนะครับ พระหลวงปู่ดูเนี่ยเป็นพระผงที่อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จพระชัยวัฒน์หรือแม้กระทั่ง พระพรหมนะครับ พระพรหมนะครับ พระพรหมอาจารย์ปีมีปีสองแปดองค์หนึ่งนะครับ อาจารย์มีพระพรหมปีสองแปดแล้วก็พระสมเด็จนะครับ ปีสองเจ็ดแล้วก็ปีหนึ่งเก้า สองเจ็ดมีองค์เดียว สองเจ็ดมีองค์เดียว จริงๆสองอาจารย์งงมาก สองเจ็ดแพงกว่า แพงกว่า แพงกว่าพระปีหนึ่งเก้าอาจารย์ไม่เข้าใจนะ แต่อาจารย์อ่ะขายขายเท่ากันนะครับ แต่พระสมเด็จปีหนึ่งเก้าเนี่ย ใครได้ไปส่วนมากจะห่วงเนี่ย เขาจะเลี่ยมไว้อย่างเงี้ย เพราะ ปีหนึ่งเก้าเนี่ย เป็นพระที่หลวงปู่ดูเนี่ย เอาพระใส่ในกระมัง และให้ลูกศิษย์เนี่ยยกขึ้น ยกยกขึ้นประมาณนี้นะ และท่านสวด สวดจนพระเนี่ยลอยขึ้น ระดับเหนือหัว หมุนติ้วติ้วติ้วแล้ว แล้วองค์ไหน ปลุกเสกเสร็จ จะหล่นลงมาในกระมัง ปัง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  แบบนี้เลย มันมีคนรักไก่ที่ลืมตาดูแล้วก็มองเห็น โอ้ย อาจารย์บอกเลยนะครับ พระปีหนึ่งเก้าเนี่ย เป็นพระที่ถ้าเลือกได้จะเก็บพระดีๆสักอันนะครับ เก็บพระปีหนึ่งเก้า ชัยวัฒน์ก็ดี พระพระสมเด็จก็ดี เก็บเลยนะครับ นะครับ ดีมากๆ ส่วนพระปีปีสองเจ็ดเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็ดี อิทธิฤทธิ์เยอะ เหนียวสุดๆ อาจารย์บอกงี้แล้วกันนะ อาจารย์มีเรื่องเล่าจาก เอฟ ซี อยู่สามเรื่อง เรื่องแรก เรื่องแรก เป็น เป็นเรื่องของกลางปีที่แล้ว คือ มี เอฟ ซี คือกลัวโควิด คือไม่รู้จะเอาพระอะไรดี คืออาจารย์น่ะได้ ได้ ได้อย่างนี้มานะ ได้ ได้มาองค์เดียวเลย ได้มาองค์เดียวแล้วก็ อ่ะ อยากได้ อ่ะ อาจารย์ขายถูกๆ คือ คือหายไปนานเลยนะ อาจารย์เผอิญว่า เอ่อ ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่กี่วันเนี่ย คือเผอิญว่าลูก ลูกเขาสอบติด เตรียมพัด ผมก็แปลกใจมาก คือตัวเขา ตัวเมียนะครับ แล้วก็ตัวลูกเนี่ย ต่างมีเรื่องโชคดีอ่ะ แต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันแบบ อื้อหือ เขาเอาพระอย่างนี้นะครับ เขา เขาเอาพระ พระสมเด็จเนี่ย หลวงปู่ดูเนี่ย เอามาแช่น้ำ ให้ลูกให้เมียกินทุกวันก่อนออกจากบ้าน จุ่ม ทำเป็นน้ำมนต์คนละแก้วคนละแก้วคนละแก้วกินทุกวันตอนอาหารเช้าก่อนออกจากบ้าน ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดานะ แล้วปรากฏว่า แล้วปรากฏว่า สามีเนี่ย แกทำงานบัญชีแกทำงานโหดนะครับทำงานหนักมากแบกรับค่าใช้จ่ายไม่ไหวคือตั้งแต่แกได้พระไปกลางปีที่แล้วคือเจตนาของแกเนี่ยแกจะไปกันโควิด แต่สามีแกเนี่ย แต่สามีแกเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยก็มีรุ่นน้องที่เคยทำงานด้วยกันมาชวนแก พี่ มาทำงานกับผมทีผมให้เป็น manager ที่เนี่ยเงินเดือนเยอะพี่เรียกเลย มันเป็น trading มันมันทำไม่ไหว บัญชีมันมั่วกันไปหมดเลยคนเก่าคนเก่าเขาเขาเขาไม่ได้เป็นบัญชี โดยพื้นฐาน พี่มาทำที ช่วยที เขาเรียกเงินเดือนมั่วๆเลยนะเขาเรียกเงินเดือนมั่วๆเลยนะที่ทำงานเก่าเขาเนี่ยอาจารย์บอกว่าเขาออกไปเนี่ยเขาอยู่ได้ทั้งโลก เพราะไม่มีอะไร มั่วไม่มีอะไร หนักไม่มีอะไรโหดเท่านี้อีกแล้ว เอาเป็นว่าออกจากบริษัทเดิมเนี่ยแม่งอยู่ได้ทุกทุกที่ในโลกเนี้ย เงินเดือนที่เดิมนะครับฟังไม่ผิดนะเงินเดือนที่เดิมนะครับ สี่หมื่นแต่อายุสี่สิบเจ็ด ขอไปมึนๆ ขอไปมึนๆอีก สองหมื่นห้าพัน ฟังไม่ผิดนะครับ ขอเงินเดือน หกหมื่นห้าพัน ที่ทำงานใหม่ไม่ต่อสักคำเพราะรุ่นน้องเนี่ย cheer up คืองงมากๆได้เงินเดือนเพิ่ม หกหมื่นห้าพัน ได้เงินเดือนเนี่ยหกรวมเป็น หกหมื่นห้าพัน แต่ที่สำคัญนะครับ แม่งงานไม่หนักเลย งานไม่หนักเลย คือเขาเขาแป๊บเดียวเลยนะเขาบอกว่าเขาทำเขาเขาวางระบบเนี่ยอยู่แป๊บเดียวอยู่ประมาณเดือนเศษๆเฮ้ยที่นี่ลื่นไหลเลย ที่นี่ลื่นไหลเลย โอ้ Amazing มาก ส่วน ภรรยาเขา ลูกลูกชายที่อาจารย์พูดให้ฟัง เล่นเกมติดเกม สมาธิสั้น ต้องอ่านหนังสือเนี่ยก่อนสอบเนี่ยอยู่สองวันอ่านนานไม่ได้นะครับแม่งลืม ต้องอ่านก่อนสอบสองวัน สอบติดเตรียมพัฒน์อะ แต่ที่ Amazing มากก็คือ ภรรยา ภรรยาเนี่ยคือเป็นแม่บ้านนะครับคือปีหนึ่งเนี่ยแกจะซื้อบ้าน มามารีโนเวทให้น้องชายที่ตกงานมารีโนเวท บวกค่านู่นค่านี่ปั๊บ ขายเอง บิวเอง ได้กำไรหกแสนบาท บ้านแฝด ซื้อบ้านหลุด ซื้อบ้านแบบ ราคาแบบต่ำติดดินเลย โชคดีมากที่เจอบ้านหลังนี้นะครับ แล้วโครงสร้างดีๆอยู่เลย บ้านสิบ สิบเอ็ดปี เจ้าของซื้อไว้ไม่มีนั่น ไม่ ไม่มีคนอยู่ บ้านโครงสร้างดีๆเลย ทาสีเก็บสี น้องชายทำเองบอก ผมทำเอง ไม่ต้องเอาคนมา ทำเอง ทาสีเก็บงานนู่นนี่นั่น ได้กำไรหกแสนบาท โอ้ตั้ง มาเจออาจารย์ ทำคลิป พระสมเด็จหลวงปู่ดู่ ปางประธานพร โอ้โห รีบไลน์มาเลย โอ้ยอาจารย์ ชอบมาก พระเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนทั้งครอบครัว ประสบการณ์ที่หนึ่ง สุดยอดมากๆนะครับ สุดยอดมากๆ ประสบการณ์ที่สอง ประสบการณ์ที่สองนะครับ คือพออาจารย์ปล่อยคลิป คือตั้งแต่อาจารย์ปล่อยคลิป อ่า พระสมเด็จปางประธานพรน่ะ เนื้อโขกยุค ยุคต้นปี ปีหนึ่งเก้าไปเนี่ย เชื่อไหมครับ เชื่อไหมครับ มี เอฟ ซี เนี่ย inbox มา โอ้ยอาจารย์หนูขอแชร์ อาม่า จริงๆแกไม่แก่มากหรอก แต่แกเครียด แกเป็นคุณครู แกมีลูกสองคน และแกเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ ลูกคนเล็กเนี่ย เอาสามีแล้วก็หลานเนี่ยอยู่ด้วย ส่วนลูกคนโตก็อยู่บ้านติดกันนั่นแหละนะครับ คือภาระเยอะ พอมีลูกมีหลาน โอ้ หลานคนเล็กเนี่ย หลานคนเล็กเนี่ยมี มีสองคน คนโตมีอีกสองลูก แล้วแกมีหลานสี่คนอะ แล้วเป็นคุณครูอะ คือหนี้สินเยอะนะ หนี้สินเยอะ เพราะต้องส่งลูกสาวสองคนเรียนหนังสือ แล้วก็เนี่ย เอาลูกเขยมาอยู่บ้าน เอาลูกเขยมาอยู่บ้านด้วย โอ้ย เครียด แกมีที่มีทางนะ พี่ชายแกมีกระตังนะ พี่ชายแกมีกระตังนะครับ ทำธุรกิจแต่พี่ชายแกไม่มีครอบครัว แกขอร้องให้ขายที่ ขายบ้าน ขายที่กับขายบ้าน พี่ชายไม่ขาย เพราะอ้างเหตุผลก็คือ อาม่า มีลูก และมีลูกเขย กลัวลูกเขยจะหลอก ซึ่ง ซึ่ง เพราะ เพราะลูกเขยเนี่ย ชอบไปทำบุญเล่นคงเล่นของเปล่าวะ แกคิดของแกเองเป็นข้ออ้างนะครับ เป็นข้ออ้างของแก อาจารย์บอกเลยนะว่า เรื่อง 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 เรื่องขายที่เนี่ย เรื่องขายที่เนี่ย อาม่า อาม่าแบบขอร้องจน จนไม่อยากขอร้องแล้ว เออ ไม่เป็นไรปล่อยไป อาม่าชอบพระอาจารย์เนี่ย ตอนตอนตุลาที่แล้วเนี่ยแหละครับ พระปีหนึ่งเก้านี่แหละ คือที่แกเช่าเนี่ยอาจารย์บอกให้แกเลี่ยมพลาสติกนะ แล้วก็เจาะรูด้านหลังเพื่อเพื่อเพื่อองค์พระเนี่ย คือเนี่ยเจาะรูเจาะรูด้านหลังเนี้ยครับ เจาะรูตรงเนี้ยหนึ่งรูเท่ารูเข็ม เพื่อให้องค์พระเนี่ยพระหลวงปู่ดู่นะครับ อาจารย์จะบอกว่ารักษาโรคได้ ถ้าเป็นพระผงนะ พระผงนี่สุดๆเลย สุดๆเลย อาม่าเช่าไปอย่างนั้นแหละ เพราะว่าตัวเองหายใจไม่ทัน เพราะตัวเองเนี่ยมีก้อนเนื้อที่หน้าอก นะครับ แล้วแกก็มีปัญหาเรื่องหัวใจปิดไม่สนิท เพราะคอเลสเตอรอลนะ แล้วก็ความดัน คือเช่าไปไง คือแกเช่าไปเนี่ยคือเรื่องของเรื่องคือแกดีขึ้น แกดีขึ้น แกหายใจทั่วท้อง แต่แม่งสิ่งที่ Amazing มากกว่านั้นก็คือ พี่ชายแกตาย พี่ชายแกตาย แกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก แกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก ฟังนะฮะ บ้าน ที่พี่ชายอยู่เนี่ยคือบ้านของพ่อแม่เนี่ย และพี่ชายแกอยู่บ้านปลายชีวิตเนี่ยตกเป็นของแก ที่ดิน สามสี่แปลง สามสี่แปลง มูลค่ามหาศาลน่ะ หลายสิบล้านมาก เป็นของแก และที่ Amazing มากๆ จำไว้นะครับ นี่คือรางวัลของคนทำบุญ เงินในบัญชีและทองในตู้เซฟ เป็นของพี่ชายนะตกเป็นของแกทุกบาททุกสตางค์ เฉพาะเงินอย่างเดียวเนี่ย ประมาณ สิบแปด ล้าน เงินในบัญชีเนี่ย ทองไม่นับ แกอึ้ง แกอึ้ง อาจารย์ออกคลิปไปเนี่ย อาจารย์ออกคลิปไปเนี่ย คลิป เอ่อ พระปางประทานพรหลวงปู่ดูเนี่ย ลูกเขยไปเจอ ลูกเขยที่เป็น เอฟ ซี อาจารย์นะ อาม่าเนี่ยไม่รู้ว่าอาจารย์เนี่ยทำคลิป แต่ลูกเขยเนี่ยมาเจอแล้วก็เปิดดู อาม่าใช่อาจารย์เจที่ ที่อาม่าไปดูดวงหรือเปล่า ใช่ แกไลน์มา ดีใจมาก ดีใจมาก ดีใจมากมาเจออาจารย์ แต่จำบ้านอาจารย์ไม่ได้ แกทำบุญกับอาจารย์นะ แกให้ลูกอ่ะ แกให้ลูกอ่ะ ไลน์ขอเบอร์บัญชี รู้ว่าอาจารย์น่ะจะไปขาย รู้ว่าอาจารย์เนี่ยขายพระไปสร้างศาลากรรมฐานที่บนภูเขา แกทำบุญกับอาจารย์นะครับ โอ้ย เยอะเลย เยอะเลยนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ โอ้ย สุดๆเลย สุดๆเลย เป็นประสบการณ์ที่ Amazing นะครับ คือทำบุญมาทั้งชีวิตอย่าอย่าไปท้อนะครับ อาจารย์จะบอกว่ารางวัลชีวิต หรือผลบุญที่จะหนุนนำกลับมาเนี่ย มันมี นะครับ มันมีอย่าท้อ อย่าท้อ ดูม่าเป็นตัวอย่างนะครับ ประสบการณ์ถัดไปนะครับ ประสบการณ์ที่สาม เป็นเรื่องของผู้รับเหมา เจ๊ง ทำอะไรก็เจ๊งเจ๊งเจ๊ง เหลือเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งนะครับเหลืออยู่เก็บอยู่ก้อนหนึ่งคือสมัยก่อนแกไม่รู้จักอาจารย์นะแกบอกรู้จักอาจารย์ช้าไป แกเมนเก็บอยู่เงินเพื่อนหลอกไปเล่นคริสโตปีที่แล้วนะครับ เกลี้ยงตับเพื่อนสนิทเนี่ยเพื่อนสนิทเนี่ย โอ้เครียดมาก แกหันเหไปไปยังไงฮะคือก่อนเจออาจารย์นะ ไปรับขัน เพื่อนอีกคนหนึ่งสนิทเหมือนกันเฮ้ยมึงต้องไปรับ มึงมีเทพ มึงมีเทพมึงต้องรับท่านไม่งั้นมึงชิบหายเอ้าเหรอเอ้าเหรอกูต้องชิบหายเหรอถ้ากูไม่รับโอเคไปรับ ไปรับปุ๊บเมียทิ้งปุ๊บ ลูกค้าเลื่อนลูกค้าเลื่อนการจ่ายตังค์ ลูกค้าเลื่อนการจ่ายตังค์ โอ้โห โหดมากอ่ะ โหดมากนะฮะ ทำไง ลูกน้องเก่านะครับของ ของเฮียคนเนี้ยของเฮียคนเนี้ย พี่พี่ ผมแนะนำพี่ไปหาอาจารย์เจอ่ะ เนี่ยอยู่บางนา พี่ไปหน่อยไหม มันไม่ไหวนะเนี่ยพี่ตกมากเลย อยากมา มาซะหน่อยเว้ย อาจารย์บอกเลยนะครับว่าอาจารย์บอกวิธีแก้เขา แก้ก่อนให้เจ้ากรรมนายเวรไปก่อนแก้เสร็จปั๊บ เขาถามว่าแก้เสร็จแล้วผมผมจะเจริญเลยไหมครับอาจารย์ คุณต้องมีพระเปลี่ยนชีวิต คุณต้องมีอะไรหนุนอยู่ดีๆคุณหมดกรรมหนักเนี่ยแต่คุณยังมีวิบากกรรมอยู่เนี่ยอยู่ดีๆคุณจะมีเรื่องโชคดีไม่ไม่ไม่มีทางคุณต้องมีตัวช่วย จัดไปหนึ่งองค์ไม่กี่ตังค์ จัดไป ปรากฏว่าปรากฏว่า วันที่เขาไปทำบุญนะครับตามที่อาจารย์บอกเนี่ยที่วัดเนี่ย ขับรถสตาร์ทรถเนี่ยออกมาจากวัดเนี่ย รุ่นพี่โทรมา เฮ้ยมาช่วยงานพี่หน่อยที่ปราจีน อ๋อไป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  โอ้ ทำไงดีไม่กล้าบอกพี่ไม่มีตังค์ลูกน้องก็เลยเห็ดละเหินหมดเครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องไม้เครื่องมือไม่มี พี่ครับผมออกแรงได้ไหมครับแล้วหารจ่ายค่าแรงผมก็ได้ ผมไม่มีผมไม่มีเงินมาวาง วางค้ำประกันงานเลย หรือไม่งั้นพี่หุ้นกับผมก็ได้ได้พี่หุ้นด้วย ไม่ต้องออกแรงพี่หุ้นด้วยแล้วพี่ให้ยืมเครื่องจักรเราคนงานเอาทีมงานมา พี่เชื่อใจ เฮ้ย เอาวะ สร้างโรงงานให้ลูกค้า เป็นโรงงานเล็กๆนะไม่ใหญ่ เสร็จปั๊บ ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อถามว่า บริษัทคุณน่ะ รับติดตั้งเครื่องจักรไหมครับ อ๋อ รับครับ เอ้า ติดตั้ง รับทำระบบน้ำเสียไหมครับ อ๋อ รับครับ เอ้า ติดไฟสนามไหมครับ ติดครับ <laughs> บอกอะไรกูกูทำได้หมด บอกอะไรชั่วโมงนี้กูกูหิวงาน กูหิวเงินมาก กูทำได้หมด เสร็จจาก โรงงานติดตั้งเครื่องจักร ติดตั้งทำระบบบำบัดน้ำเสียให้ลูกค้า ติดไฟสนามให้ลูกค้า ทำอยู่เป็นปีเนี่ยฮะ ทำอยู่เป็นปีนะ owner ก็ดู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  เฮ้ยมันมาแต่เช้าเจ็ดโมงกว่าทุกวันในกล้อง ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อทั่วไป สมมุตินะ สมมุติเขาซื้อสมพลคุณสมพล เจ้านายมีหุ้น ในโรงพยาบาลแกบิวตึกอยู่ คุณสมพล รับบิวตึกไหมครับ ทำทีละชั้นๆ อ๋อ รับครับ สบายมากครับ แม่เจ้า สิบกว่าชั้น ทำทีละชั้น ทีละชั้น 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 อาจารย์มาเจอเขาเนี่ย อาจารย์มาเจอเขาเนี่ย เมื่อไม่นานมานี้นะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ เขามาเล่าให้อาจารย์ฟังแบบ คือตั้งแต่ตอนนั้นคือเขาเขาไม่เคยขาดการ ทำบุญกับวัดสแกเลยอ่ะ คือโอนตังที่วัดนะครับ จะมีหมายเลขบัญชีของวัดสแก จะมีหมายเลขบัญชีของวัดสแก แกโอนตังโอนตังโอนตังเข้าวัดสแก รักหลวงปู่ดูมากเลย คือเป็นพระเปลี่ยนชีวิตอ่ะ คือเป็นพระเปลี่ยนชีวิตอ่ะ เปลี่ยนจากคนที่เป็นหนี้เป็นสินถูกหลอกแล้วก็ถูกโกง กลายเป็นคนที่กลับมาฟูฟ่อง เขารักอาจารย์มากนะเขารักอาจารย์มาก อาจารย์อาจารย์บอกดวงกำลังขึ้น อย่าขาดการอัดทำบุญนะคำว่าอัดทำบุญเข้าใจไหม ไม่ใช่แค่ทำบุญธรรมดา อัดทำบุญ ทุกอาทิตย์เนี่ย อาทิตย์ละยี่สิบบาทห้าสิบบาทเนี่ย โอ้อาจารย์ไม่ต้องซีเรียสผมหนักกว่านั้นดี เวลาดวงขึ้นเนี่ยต้องอัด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 แม่งมันจะพุ่งปี๊ดเลยดวงอ่ะ เอาตามนี้เชื่ออาจารย์ โอ้พูดอะไรเป็นปีเป็นขุย กลัวความจน กลัวมาก ทำตามทุกอย่าง พระเปลี่ยนชีวิตนะครับ หลวงปู่ดู่วัดสแก อาจารย์บอกเลยเลย โดยเฉพาะปีหนึ่งเก้ากับปีสองเจ็ดนะครับ อาจารย์มีพระพรหมด้วยองค์หนึ่ง หากินได้ทุกทิศ หากินได้ทุกอาชีพ แคล้วคลาดอันตรายด้วย ที่สำคัญนะครับ พระผงหลวงปู่ดู่ทุกรุ่นนะ กันผีกันของสะท้อนคุณไสยได้ดีมากๆ รักษาโรคได้ดีมากๆ โอเคนะครับ วันนี้เรื่องเฮงนะ สวัสดีครับ